ก็สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มก้าวมารวย ผมน้องอาร์ตี้เช่นเคยนะครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 12 กุมภานะครับ 64 นะครับ วันนี้จะพามาชมแม่เพิ่มทรัพย์นะครับ
เพิ่งนำเข้ามา
ดูครับ เพิ่งนำเข้ามาเข้าฟาร์มนะครับ
ท้อง8 เดือน
ท้อง8 เดือนนะครับ
ลูกของเอฟเฟก
ท้อ งเอฟเฟกต์นะครับ
มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดครบนะครับ ลูกของเพอร์เฟก
ในข้อการันตีทั้งหมดมีใบมีหลอดทุกตัว
อิสระฟาร์ม นี่นะครับ ดูครับ ดูแข้งขาดู นี่นะครับ
ดูโคนหาง
ดูหางนะครับ
ท้อง8 เดือนแล้ว
ท้อง 8 เดือนอุ้ยหางใหญ่กว่ามือผมอีกครับ เครื่องโบ๊ทนะครับ ดูครับ นมสี่เต้าปกตินะครับ สูง155 บวกนะครับ โอ้โห ดูครับ หน้าตาสะสวยนะครับ โอ้ยคนจับคนหล่อเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาโอ้ย้อนแสงสักหน่อยนะครับ หน้าตาสวยนะครับ
เดินมาตรงนี้
เดี๋ยวตื่นนิดๆนะครับ ตื่นหน่อยนะครับ ดูครับ
มารู้มาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อนะอย่าดื้อ
นี่นะครับ ดูหน้าตานะครับ โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากน้องอาร์ตี้นะครับ สวัสดีครับ